สี่สิบห้าไร่นี่ครับโอ้ก้อยมัดนี่นี่อยากเป็นเฒ่าแก่นะเห็นเขารวยก็อยากรวยเออเศรษฐกิจตาโตเฮ็ดไปก็บ่ได้กำไรอิหยังมากมายจ่ายค่า ใส่จ่ายไปหมดเลยลงทุนก็สูงเฮาสิเฮ็ดเกษตรน่ะคันเฮาสิมีแต่จ้างมีแต่ซื้อเจ๊งจังได๋ก็เจ๊งเจ๊งตั้งแต่เฮาคิดเอาแนวทางของในหลวงนะครับ มาเป็นมาเป็นหลักยึดมาเป็นแนวทางในการ อ่าขับเคลื่อนการมาเฮ็ดแบบนี้มันก็เฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้ เรียนรู้ที่สิใช้ชีวิตให้มันยั่งยืน มันเฮ็ดให้เฮาเฮาคำนึงถึง ถึงโลกถึงสังคมมากขึ้น
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิงครับวิถีเกษตรพอเพียง ของท่านอาจารย์นะครับรองศาสตราจารย์ดรสุภีร์ สมอนาพิกัดเราอยู่ที่บ้านหนองพอง ตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา นะครับเจ้าของอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะครับอาจารย์
ครับ
<laughs> บ้านในเมืองก็มีอาจารย์คือมักมาอยู่จั่งซี้ครับมันเป็นไงครับ
การอยู่นี่มันก็ มันก็เข้ากับจริตเฮานะ <laughs> อ่าจริตเฮาก็คือเฮามัก มักสงบมักเงียบมักธรรมชาติมักความเป็น อิสระไหมครับ อ่าผมคิดว่าสิ่งปรารถนาที่ สูงสุดของคนก็คือความสุขของชีวิต เอ่อทุกคนก็สิมีความสุขของชีวิตบ่คือกันเนาะแต่ว่า สำหรับผมนี่ผมคิดว่า อ่าสิ่งที่เห็นอยู่นี่มันเป็นเป็นความสุขของชีวิตผม นะ อ่ามีความสุขจั่งใดว่าติมีความสุขอันที่หนึ่งก็คือว่า โอ้เฮามาอยู่แล้วมันมันเกิดความสนุกนะครับ สนุกที่มันมีกิจกรรมมากมายที่เฮ็ดให้เฮาได้ ได้ใช้สมองได้ใช้ความคิดได้ใช้ร่างกายจั่งซี้นะครับ เพราะ การใช้ชีวิตของเราบางคนก็สิบอกว่าความสุขของชีวิตก็คือการ อ่าอยู่ซื่อๆนอนอยู่ในห้องอยู่ห้องแอร์เล่นโทรศัพท์จั่งซี้นะครับ อันนั้นก็เป็นความสุข ของ อีกแบบหนึ่งของคนประเภทหนึ่งแต่ว่าสำหรับ สำหรับผมความสุขของผมก็คือว่าผมได้ใช้ร่างกาย ได้ใช้ความคิด ได้ใช้จิตวิญญาณได้ใช้อุดมการณ์ในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะครับ เนี่ยอันอันอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า เออมาอยู่นี่เรารู้สึกว่ามันมันมีความปลอดภัย ปลอดภัยจั่งใดว่าติก็จั่งซี้ล่ะครับ มันมีต้นไม้มันมีธรรมชาติมีน้ำ เรา สามารถเราอยากกินอาหารเราก็สามารถเก็บของจากสวนเรานี่มามาปรุงอาหารการเฮ็ดอาหารก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งการเห็นการเจริญเติบโตของพืชผักก็เป็นความอีกอ่าความสุขอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะครับอ่านั่นนั่นคือความสุขอันที่สามก็คือตัว ตรวจสุขภาพ ผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้สำคัญมาก อ่ายืนยันจากวิทยาศาสตร์นะครับ อ่าจากผลตรวจผมอย่างซึ่งเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีนี่สิเห็นว่าโอ้ อ่าพอร่างกายเฮาดีเนี่ยเฮามีความมั่นใจแล้วก็เฮาเชื่อมั่นในร่างกายเฮา ผมคิดว่าการที่ร่างกายผมดีเนี่ยผมบ่ต้องพกยาเบาหวานความดันกินก่อนไปทำงาน ผมบ่ต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องเจ็บป่วยออดออดแอดแอดเป็นไข้เป็นหวัดเป็นนั่นเป็นนี่จังซี่นะครับ เนี่ยผมคิดว่ามันมีความสัมพันธ์กับกับการที่ผมมามาใช้ชีวิตแบบนี้ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่โชคดีมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่า อันนี้คือความสุขอันที่สามก็คือไผก็ตามนะครับที่มีสุขภาพแข็งแรงมีร่างกายดีเนี่ยผมคิดว่ามันสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตสัมพันธ์กับการกินการอยู่การหลับการนอนของเขาผมคิดว่าผมได้ตรงนี้ผมสามารถพิสูจน์ได้แล้วก็บอกได้จากจากผลตรวจสุขภาพประจำปีว่าผมบ่มีเบาหวาน ผมบ่มีความดันผมบ่มีโรคออดออดแอดแอดอันนั้นอันนี้นะครับบ่บ่มีความจำเป็นต้องไปหาหมอ บ่อยๆดูๆจังซี่นะครับอันนั้นคือ คือความทุกข์อันนั้นอันนั้นบ่เป็นความสุขสำหรับผมเนี่ยผมเป็นแบบนี้ผมคิดว่าอันนี้คือความสุขของผมเออแต่ว่าอยู่นี่เนี่ยกล้าบอกได้เลยว่าความสุขสิเกิดขึ้นหลายกว่าความทุกข์ <laughs> อันอันนี้คือแน่นอนที่สุดครับ <laughs> นี่แหละจึงเป็นเหตุเป็นผลว่าเออ มีบ้านตามจริงเนี่ยผมมีมีหม่องอยู่หลายหม่องที่ทำงาน อยู่จังหวัดอุดรธานีบ้านอยู่ขอนแก่นแล้วก็หม่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็สิเลือก ที่สิมาใช้ชีวิตอยู่หม่องนี้การเข้ามาอยู่แบบนี้แล้วร่างกายเฮานี่มันได้จดจำนะครับจำว่าโอ้ อ่าในในสองมื้อของสัปดาห์หนึ่งหรือสามมื้อของสัปดาห์หนึ่งเนี่ย อ่าเฮาได้มากินอาหารดีๆเฮาได้มี เฮาได้มากินอาหารที่มันมีโปรตีนสูงมีวิตามินสูง อ่าปลอดการปนเปื้อน จังซี่นะครับเฮาได้มาใส่ร่างกายได้มาฟันฟืน ได้มาตัดหญ้าได้มาเผาถ่านจังซี่นะครับได้มา อ่าควานหาอันนั้นอันนี้กินจังซี่นะครับอ่าได้เก็บบักม่วงส้มๆมากินกับแจ่วจังซี่นะครับ มันก็ อ่าเฮ็ดให้ร่างกายได้จดจำว่าอ๋อสองมื้อหรือสามมื้อนี่ร่างกายมันก็ถูกบันทึก นะร่างกายมันถูกบันทึกว่ามันเอาแต่สิ่งดีๆเข้าไปสู่ร่างกายอันนี้มันเป็น มันเป็นอีหยังที่มันมหัศจรรย์นะครับจากตรงนี้
อาจารย์ครับอยู่นี่นี่พื้นที่จักไร่แล้วก็มีกิจกรรมอิหยังแหน่ครับ
อ่าอยู่นี่ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับมันเนื้อที่ทั้งหมดสี่สิบห้าไร่ กิจกรรมการผลิตก็ มันก็มีทั้งพืชเศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจก็คือบักม่วงนะครับ อ่าหลากหลายสายพันธุ์แต่ว่าพันธุ์หลักๆก็คือน้ำดอกไม้สีทอง อ่านี่เฮ็ดเพื่อการค้าการขายนะครับประมาณยี่สิบไร่ อีกประมาณสิบไร่นี่ก็เป็นพืชเพื่อความมั่นคงทางอาหารแล้วก็รวมบ่อเก็บน้ำรวมคลองรวมหยังต่างๆและที่เหลืออยู่ก็เป็นพื้นที่ปลูกพืชระยะสั้นเช่นบักพริกบักเขือบักอื้อบักแตงจังซี่นะครับ อ่าแต่ว่าโซนที่อยู่ใกล้เฮาที่สุดเนี่ยใกล้ครัวที่สุดนี่ก็สิเป็นคลองน้ำคลองน้ำนี่ก็สิสิออกแบบให้ใกล้ครัวที่สุดเพื่อให้มีความสะดวก ผักก็สิปลูกใกล้ครัวที่สุดขิงข่าตะไคร้กะหล่ำปี ผักกาดผักต้นหอมผักกาดขาวหยังต่างๆนี่อย่างที่เห็นนี่ก็สิให้ใกล้ครัวที่สุดเพื่อให้มีความสะดวกโดยรวมกับอยู่นี่ก็เฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดหลากหลายว่าได้เฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอ่าเป็นเกษตรผสมผสานครับแล้วก็เอาแนวทางของในหลวงนะครับ มาเป็นมาเป็นหลักยึดนะอยู่นี่กัน บ่ได้เฮ็ดแบบสเปซสปาเด้อครับมันมีการออกแบบมีการวางแผน มีการเอาความรู้เข้ามาใส่ อ่าอยู่นี่ถูกจัดการโดยความรู้ครับ อ่าถูกจัดการโดยความรู้ใส่ความรู้เข้ามา เข้ามาเฮ็ดแต่ละจุดมันก็สิมี มีเอ่อความหมายที่มันเป็นความรู้ซ่อนเร้นอยู่อย่างเช่นกะหล่ำปีนี่จังซี่นะครับ อ่าถามว่าเป็นหยังต้องต้องปลูกแบบนี้ อ่ามันก็สิแตกต่างจากของคนทั่วๆไปหลายๆคนนี่เขาเจ้าก็สิไถเปิดหน้าดินนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าวิธีนี่เป็นวิธีการที่ดีมากๆดีจังไดบ่ติบ่ต้องเปิดหน้าดินการที่เราบ่เปิดหน้าดินนี่ก็สิเฮ็ดให้ดิน อ่าดินมันเก็บอุ้มความชื้นไว้ นะครับ วิธีง่ายที่สุดก็คือเราสามารถเอาต้นพันธุ์มาจังผมนี่ก็เพาะเพาะต้นพันธุ์แล้วก็ เอาเสียมมาขุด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 ตรงที่มันเป็นช่องว่างของ เนี่ยระหว่างต้นเขาเนี่ย นะ ขุดขุดแล้วเขาก็เอาเอาลงเอาลงปัก อ่า ลงปักแล้วก็ ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับแค่นั้นเองครับบ่ต้องเฮ็ดอีหยังหลาย ข้อดีของมันคือหยังครับข้อดีของมันก็คือมันมีเนี่ย กอเขาเนี่ยมันสิบังแดดบังลมเป็นฮ่มรำไรเพราะว่ากะหล่ำนี่เขาสิเป็นพืชที่ บ่มักแดดแห้ง นะครับอันที่อันที่หนึ่งข้อดีที่หนึ่งก็คือการที่ปลูกแบบนี้ก็คือหนึ่งเก็บความชื้นได้สองเป็นฮ่มรำไรอันที่สามอันนี้สำคัญกอเขาเนี่ยหลังจากเขาเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ย เขาสิค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยสลาย แล้วรากเขานี่ก็สิค่อยๆเปื่อยค่อยย่อยสลายไปเพราะค่อยย่อยสลายไปมันก็จะเป็นปุ๋ย เพราะฉะนั้นรากรากกะหล่ำนี่ก็สิกิน กินอาหารจากจากต้นเขานี่ต้นเขานี่ก็สิเป็นเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับกะหล่ำตัวนี้ นี่นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เอง นะครับกับกับบ่ได้จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเคมีอย่างต่างๆมันก็เป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งเห็นบ่ครับอันนี้อย่างเก่งกะยังที่เห็นเนี่ยฮะเนี่ยก็ใส่แกบขี้งัวขี้ควายขี้ไก่เท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นปุ๋ยที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับมันแล้วก็มันก็ถูกพร้อม เนี่ยเฮาก็ปลูกไว้ถ้ากินครับถึงเวลาก็ เข้าครัวอ่าเออมื้อนี้บ่มีแนวกินจังซี่เฮาก็ย่างมาบ่จักกี่ก้าวเฮาก็เก็บได้ล่ะครับเนี่ยเก็บกะหล่ำไปผัดบ้างผัดน้ำมันหอยบ้างผัดน้ำปลาบ้างจังซี่ กินกับข้าวข้าวเฮาก็ปลูกเองสินะครับ อ่าปลูกข้าวเฮาอยากกินสายพันธุ์หยังเฮาก็ปลูกสายพันธุ์อันนั้นอย่างผมนี่ก็ปีนี้ก็ สามสี่ สายพันธุ์ปลูกข้าวก็บ่ได้ปลูกขายนะครับปลูกกินอันนี้ผมถึงบอกว่าการดำเนินชีวิตแบบนี้มันก็เฮ็ดให้เฮาได้ได้สิ่งดีๆเข้าร่างกายเฮามีข้าวดีที่สุดกินเฮามีผักที่ดีที่สุดกรอบหวานอร่อยกินจังซี่นะครับแล้วก็เฮามีความสะดวกในการดำเนินชีวิตจังซี่นะครับมันก็เป็นชีวิตที่มันสมดุลนะครับอ่าอย่างอย่างที่กล่าวอย่างที่บอกไปครับ
ครับมีแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของนะครับอาจารย์
ครับ
เป็นอย่างคืออยากแบบว่าสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของครับ
อ่า เขาคิดว่า อาหารจากเฮาเนี่ยดีที่สุดดีที่สุดก็คือเฮาเฮาเฮ็ดเองเฮาเฮาฮู้ที่มาของมันซึ่งต่างกันกับ คนส่วนใหญ่เนาะบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็ได้การที่เฮากินอีหยังเข้าไปแต่ละมื้อนี่ผมถามคนร้อยคนนี่ บ่มีไผดอกครับบอกได้ว่า <laughs> ที่มาของอาหารมาจากไส <laughs> เนื้อไก่ก็ดีเนื้องัวเนื้อสัตว์เนื้ออีหยังต่างๆก็ดีหรือว่าสิเป็นผักผลไม้นี่เฮาบ่เคยฮู้ที่มาดอกครับแล้วเฮาสิมั่นใจได้จังใดแม่นบ่ล่ะครับ เออว่ามันมีความปลอดภัยหรือว่ามันเป็นอาหารที่มันดีที่สุด นะมันบ่มีหยังบอกได้บ่มีหยังการันตี ว่ามันดีที่สุดเลย อ่าแต่ว่าต่างจากของเฮานี่ของเฮาอยู่กับมันตลอดเฮาฮู้ว่าเฮาย่อมฮู้ดีว่าเฮาใส่อิหยังลงไปในผัก เออเฮาเอาน้ำอิหยังหดเฮาใส่ปุ๋ยอิหยัง เฮาเฮ็ดอิหยังกับผักเฮาเฮาสิฮู้ทุกอย่างฮู้ทุกขั้นตอนเพราะว่าเฮาเฮาอยู่กับมันตลอดเฮาหดน้ำให้มันตลอดดูแลพรวนดินตลอด ตอนเฮาก็สิเห็น มีความแตกต่างก็คือเฮาฮู้ที่มาของของอาหารที่เฮากินเฮาฮู้ที่มาของข้าวที่เฮากินเฮาฮู้ที่มาของปลาที่เฮากินปลาก็ขึ้นจากคลองข้าวก็ขึ้นจากนาของเฮาผักก็ขึ้นจากเนี่ยรอบๆครัวนี่เห็นที่มาของอาหารการกินอาหารดีมันก็มีความสัมพันธ์กับกับร่างกายเฮาคือกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยตัวนี้
เบิ่งอาจารย์เฮ็ดนี่ก็มองนี่ก็บ่ได้ใช้พื้นที่หลายเนาะครับเนาะ
ครับบ่ครับน้อยๆ
ออกแบบจังได๋เนี่ยครับอาจารย์นี่ใกล้ๆนี่
ก็ ก่อนอื่นก็วางเรื่องน้ำก่อนนะครับ เอาวางแผนเรื่องน้ำก่อน เอาน้ำให้ให้ให้อยู่นะให้ฮู้ว่าน้ำมีตลอดปีได้นะคนก็ ก็สะดวกที่สุดก็ไผมีโอกาสก็ลองเบิ่งเด้อครับลองวางระบบน้ำดีๆ อ่าถ้าคลองมันน้อยก็ ให้มองเรื่องแหล่งน้ำที่สิมาเติมเพราะ น้ำเติมนี่ก็ต้องต้องเป็นน้ำจากใต้ดินเนาะน้ำ น้ำบาดาลน้ำหยังเพราะน้ำบ่อเฮาเนี่ย คันบ่ขุดใหญ่ขุดเลิกอีหลีมันก็อยู่อยู่บ่รอด นะเพราะฉะนั้นก็มองหาว่าตามจริงเขาก็ต้องเฮ็ดหลายครับ อืมหลักก็คือเฮ็ดให้มันตามกำลังตามแรงตามโอกาส ตามความสามารถของร่างกายเฮานำบ่แม่นว่าเอ่ออายุหลายเฮ็ดเฮ็ดสเกลใหญ่ๆหลายๆจังซี่มันก็มันก็บ่ไหวเนาะ เออเพราะ สำหรับผมนี่ผมคิดว่าเฮ็ดให้น้อยๆแล้วเฮ็ดให้มันดีที่สุดโดยให้มีน้ำ โดยให้มีผัก อ่าโดยให้มีผลไม้แล้วก็มีครัวมีความสะดวกของระบบน้ำ นะเพราะ คันสองสามอย่างนี่มันดีแล้วก็ อหย่างต่างๆมันติดตามมาภายหลังเนาะอากาศติดตามมาภายหลังสุขภาพติดตามมาภายหลังนะ มันทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันหมดเด้ครับ เออทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันหมด
ครับคลองคลองนี่อาจารย์ขุดจั่งใดครับนี่หม้องนี้
โอ้อันนี้คลองนี่จกเอาเนี่ยเอามือจกเอา นี่ก็เพิ่งผมก็เพิ่งลอกไปบางอาทิตย์ที่แล้วนี่เห็นห้อยอยู่นี่
ครับ
เออกับเป้งน้ำออกแห่ง เออเป้งน้ำออกแห่งแล้วก็เอามือกวดนี่มือโกยขึ้นโกยขึ้นนี่เด้เห็นห้อยอยู่นี่ครับเนี่ย
โอ
ห้อยผมโกยนะ
้ บ่ได้ใช้บักจกใช้พลั่วเลยบ่ครับ
นี่เราบักจก <laughs> ขวดเอา
<laughs> เอามือขวดก็ โกยขึ้นเลย
ขวดเอาว่าโดนได้ครับเนี่ยว่าถึงสามชั่วโมงนี่ผมแล้วเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ว่าถึงสามชั่วโมงนี่ผมแล้วเนี่ย
ครับ แสดงว่าเวเวลาเฮ็ดนี่ก็ก็ต้องมีการพึ่งพาตัวเองบ่ครับอาจารย์
คันเฮาสิเฮ็ดเกษตรน่ะคันเฮาสิมีแต่จ้างมีแต่ซื้อเจ๊งจังได๋ก็เจ๊งเจ๊งตั้งแต่เฮาคิด คันเฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดเกษตรนี่ เฮาพยายามออกโตเจ้าของก่อนว่าเออถามโตเจ้าของก่อนว่าเจ้าของนี่เฮ็ดได้ส่ำใดมีกำลังส่ำใดคือประเมินโตเจ้าของล่ะครับเฮาก็วางแผน อ่าเพราะเฮาต้องใส่โตเฮาก่อนในการเฮ็ดเกษตรใส่ ใส่ความคิดของเฮาก่อนใส่กำลังของเฮาก่อน คันเหลือบ่ากว่าแรงเฮาเฮ็ดบ่ได้จริงๆให้คนนอกมาซอยให้พี่น้องให้ญาติให้อิหยังมาซอยก็แล้วแต่ให้หมู่ให้พวกมาซอยจังซี่นะครับ
แต่ก่อนอาจารย์สิมาเฮ็ด ผสมผสานนี่แต่กี้เฮ็ดหยังครับหม้องนี้
โอ้แต่จี้กันเชิงเดียวเหรอครับเนี่ย <laughs> เฮ็ดอ้อยเลยครับเนี่ยเนี่ยอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลเนี่ย
ครับ อ้อยสี่สิบไร่เลย
สี่สิบห้าไร่นี่ครับโอ้ก้อยมัดเนี่ยนี่
ครับ
เป็น อยากเป็นเฒ่าแก่นะเห็นเขารวยก็อยากรวยเออเศรษฐกิจตาโตบ่บ่ไหวเกิดสติขึ้นมาจากจากในหลวงเตือนครับเออก็ ก็เริ่มมาค่อยๆปรับก็ใส่เวลาอยู่เด้ครับเออใส่เวลา
ช่วงที่เฮ็ด อ้อยนี่เป็นไงครับผลประกอบการ
มีอย่างเดียวคือเครียด <laughs> เครียด <laughs> เพราะอย่างคนงานต้องมาอยู่เป็นเดือนเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบคนงานนี่เป็นสิบสิบชีวิตเนี่ย เนี่ย แต่ก่อนมันบ่มีเครื่องจักรขนาดนี้มันใส่คนงานขนขึ้นที่ละมัดละมัดละมัด ตัดสด ขนขึ้นที่ละมัดละมัด แล้วก็แล้วแล้วจังไดวะดีครับเผาเออถามว่าผมเคยเผาผมก็เคยเผาคือกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถอยจากตรงนั้นแล้วหันหลังให้ตรงนั้นแล้วตรงนี้ก็บ่มีแล้วเรื่องการเผากันหยังมันบ่มีหยังที่มันสิบ่บ่เห็นความยั่งยืนหยังเลยเฮ็ดไปก็บ่ได้กำไรหยังมากมายใส่ใจไปหมดเลยลงทุนก็สูงนี่แหละครับที่สำคัญก็คือมันทำลายสรรพสิ่งนี่อ้อยแล้วก็เผาก็เลยเฮามาเฮ็ดจังซี่เออดีเฮาบ่มีโอกาสได้เผาเลยอืมจักสิไปเผาไสแล้วมีแต่ต้นไม้เฮาปลูกกันหมดแล้วครับเนี่ยจังซี่ขนาดเฮาเห็นไฟอยู่ไกลเฮายังตกใจเลยเนี่ยการมาเฮ็ดแบบนี้มันก็เฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้ใช้ชีวิตให้มันยั่งยืนมันเฮ็ดให้เฮาเฮาคำนึงถึงถึงโลกถึงสังคมมากขึ้นมันเฮ็ดให้เฮาตระหนักหลายขึ้นคันเฮาเฮ็ดไอ้สมัยผมเฮ็ดอ้อยนี่อันนี้ผมเว้าถึงตัวผมนะบ่เกี่ยวคนอื่นก็คือมันมีแต่ความโลภความอยากได้ไหมครับเออปลูกปลูกอ้อยหลายๆมันต้องได้หลายจังซี่ได้สมมุติฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นเฮ็ดจังไดมันสิระยะเวลาที่สั้นที่สุดคนงานต้องเร็วที่สุดได้กำไรที่สุดมันมีแต่เรื่องที่สุดนะแต่ว่ามันบ่มีเรื่องของเออเฮ็ดจังไดเขาจึงสิมีความสุขเฮ็ดจังไดมันจึงสิยั่งยืนเฮ็ดจังไดมันบ่มีมันบ่มีไอ้ไอ้ไอ้มิติแบบนั้นบ่มีอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าเฮามาอยู่แบบนี้มันเฮ็ดให้เฮาเออได้ตระหนักขึ้นได้เรียนรู้ชีวิตได้เข้าใจชีวิตได้เข้าใจธรรมชาติได้ฮักได้หวงธรรมชาติอ่าสมัยก่อนผมเฮ็ดอ้อยนี่บ่มีบ่มีพวกเขามาหรอกครับอืมแต่ว่าพอผมเฮ็ดบัดนี้โอ้ยหมู่หลายมิตรภาพหลายมีแต่คนดีๆเข้ามาคบมาหามันม่วนมันสนุกมันเป็นชีวิตที่สนุกมีพรรคพวกมีเครือข่ายมีได้อยากได้กินมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีอาหารการกินมีอากาศดีๆเนี่ยครับที่สำคัญก็คือชีวิตมันมันเพลิดเพลินมันมีความสุขเพลิดเพลินจังไดจังผมมาอยู่นี่ผมอยากนอนหม่องใดก็ได้นอนน้ำขี้ดินขี้หญ้าขี้ดินขี้ดอนนี่ก็บ่มีไผเห็นบ่มีไผว่าหยังเพราะหยังนี่คืออิสรภาพนะมื้อนึงมื้อนึงเนี่ยผมสามารถนอนนอนหลายๆหม่องก็ได้แต่ว่าผมสามารถเปลี่ยนหม่องนอนแต่ละคืนแต่ละคืนแต่ละคืนก็สิบ่ซ้ำกันว่าผมสินอนหม่องใด <laughs> เออถามว่าไอ้คนมีเงินจริงๆสินอนได้จักหม่องแต่ว่าผมนี่มีหลายหม่องมีหลายหม่องเพราะว่ามันมีความหลากหลายในนี่บางมื้อเฮามักบรรยากาศนอนแบบนี้บางมื้อเฮามักบรรยากาศนอนข้างแปลงผักบางมื้ออ่าเมื่อยๆแน่ก็นอนเตียงอยู่ในครัวบางมื้อก็ขึ้นนอนกระท่อมบางมื้อก็ขึ้นนอนนำหม่องหันหม่องนี้ไปไปจังซี่นะครับ
อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับว่านี่เวลาเฮามาเฮ็ดจังซี่อยู่สิมันมีประโยชน์มันได้อิหยังจังใดครับ
อ่าประโยชน์มากมายมหาศาลเลยครับ ให้นับให้นับนับบ่ถ้วนหรอกแต่ว่าก็พอสิ สรุปได้ หรือว่าพอสิอนุมานได้ก็คือว่า อ่าคันเฮามีที่ดินนะครับ อ่ามีที่ดินเนี่ยคนที่มีที่ดินถือว่าเป็นความโชคดีเพิ่นรักษาที่ดินให้ดี ที่ดินเนี่ยสิเป็น หม่องก่อเกิดชีวิตหม่องเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีคันเฮาเฮ็ดดีๆบริหารดีๆเข้าใจธรรมชาติเข้าใจดินเข้าใจน้ำเข้าใจเรื่องหญ้า แล้วก็เฮาอย่าไปเอารัดเอาเปรียบกับที่ดินที่ดอนหรือว่าเฮาอย่าไปเอารัดเอาเปรียบ ที่ดินโดยการไปเผาเฮาอย่าไปรัดเอาเปรียบโดยการไปทำลายต้นไม้นะครับสิ่งหมู่นี้เนี่ยเขาสิกลับมาสนับสนุนกลับมา กลับมาคืนทุนให้เฮากลับมาตอบแทนเฮาเฮาดูแลเขาเขาก็กลับมาหาเฮาจังซี้ นะที่ดินเนี่ย ผมก็บ่ต้องซื้อผมก็หาตักเอาอยู่นี่มาผสมกับขี้งัวขี้ควายเฮาก็ปลูกเห็นบ่ครับ ในมื้อหนึ่งเขาก็กลับมาตอบแทนเฮาโดยการเป็นอาหารให้เฮาอาหารที่ดีที่สุดสำหรับเฮาเพราะฉะนั้นมีที่ดินรักษาที่ดินให้ดีใช้ประโยชน์จากที่ดินให้ดีบริหารที่ดินให้ดี นะครับ แล้วก็คันมักก็เฮ็ดชอบก็เฮ็ด นะครับคนที่คนหลายๆคนเขาบ่มีโอกาสได้มีที่ดินโอ้เขาหาเงินหาทองนะครับเพื่อที่สิมีที่ดินเพื่อที่สิมา อ่าปลูกผักเพื่อที่จะมาปลูกผลไม้เพื่อที่สิมาเฮ็ดจังซี่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีที่ดินเนี่ยฝากนะครับ รักษาที่ดินให้ดีบำรุงดินให้ดีเพราะคันดินมันดีแล้วมันก็ บ่ต้องเป็นเหนื่อยกับอิหยังนะครับดินดีแล้วน้ำดีแล้วเนี่ยเบาสบายครับอืมนะครับสิ่งสิ่งที่อยากฝากนะเรื่องเรื่องที่ดินเรื่องการรักษาดินให้ดีมันดินดีแล้วมันก็ต้นไม้งามเองครับ แล้วก็พัฒนาเรื่องน้ำครับแค่นั้นครับ
หลายๆคนยังมีความเข้าใจว่าการที่มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่มันใช้ทุนหลายครับอาจารย์คิดว่าไงครับ
ก็บ่ได้ปฏิเสธเรื่องการใส่ทุนนะแต่ว่า ผมบ่เห็นด้วย กับที่ว่าใส่ทุนหลาย เอาชัดๆนะหนึ่งบ่ได้ปฏิเสธเรื่องการใส่ทุนแต่ว่าผมก็มีความเห็นแย้งกับการว่าใส่ทุนหลาย อ่า ก็มันก็บ่ได้หลายหยังมากมายนะครับ อ่าเงินทั้งหมดก็บ่ได้มาจมอยู่นี่คนผมมาเฮ็ดผมก็บ่ได้ว่ามีเงินทองอิหยังมากมาย นะก็เป็นเงินเก็บออม เงินแกะกระปุกออมสินบ้างเงินเจียดมาเฮ็ดมาทำบ้างเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆทำไป แล้วสิ่งที่เฮาซื้อมานี่ มันก็เป็นมูลค่าที่มันสามารถก่อเกิดในอนาคตได้เช่นไผ่ที่ซื้อมาปลูกจังซี้เฮาก็ปลูกแค่ปีแรกหลังจากนั้นก็เฮาเก็บกินตลอด นะผมก็ถือว่าผมคุ้มแล้วเฮาปลูกต้นไผ่ต้นไผ่เนี่ยเขาคิดว่าเฮามีการลงทุนเนี่ย เช่นเขาซื้อต้นไผ่ต้นหนึ่งนี่ผมตอนนั้นผมซื้อมาสามสิบห้าบาทหรือบักม่วงสามสิบห้าบาท ผ่านมาสี่ปีเนี่ยเนี่ยผมก็ขึ้นกำไรหมดแล้วเนี่ย ขึ้นกำไรจากหยังวะติ หน่อไม้ผมก็ได้กินได้ขายแล้วเนี่ยสี่ปีนี่ออกออกเนี่ยหน่อไม้ออกนี่หรือบักม่วงเสียบักม่วงต้นเดียวเนี่ยต้นพันสามสิบห้าบาทเนี่ย มันก็เกินคุ้มแล้วเพราะต้นหนึงก็ขายได้ ขายมาเป็นสี่ปีแล้วต้นหนึงก็ขายได้หลายร้อยบาทแล้วจังซี่นะครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้น มันก็มีการลงทุนทั้งนั้นแหละครับแต่ว่ามันบ่ได้มีการลงทุนอิหยังมากมายคันเฮาเฮ็ด คันเฮาเฮ็ดสเกลใหญ่เฮ็ดแบบเชิงเดียวน่ะ มันแฮ่งหมดหลายกว่านี้บ่แม่นติแม่นบ่ครับอ่าอันนี้เฮาเฮ็ดผสมผสานเนี่ย อ่า มันยังมีความยั่งยืนกว่าจังซี่นะครับ
สมัยก่อนที่เฮ็ดไร่อ้อยนี่ก็มีการลงทุนส่ำนี้บ่ครับ
โอ้ คันผมคันเทียบเฮ็ดไร่อ้อยตอนนั้น นับจากมื้อนั้นมาฮอดนี่นี่คือผมผมล้มละลายแล้ว พอมันบ่มีปีใดได้ได้ได้กำไร แต่ว่าอันนี้มันคือครั้งเดียวแต่ว่ามันงอกเงยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันมหาศาลต้นไม้ มันใหญ่ขึ้นบักม่วงนี่ผมปลูกเทื่อเดียวบ่ครับอายุของบักม่วงเป็นยี่สิบปีนะครับ เป็นยี่สิบปีแล้วยี่สิบปีเนี่ย ต้นใหญ่ขึ้นกิ่งหลายขึ้นดอกหลายขึ้นผลหลายขึ้นมันสิพอกพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เกษตรเชิงเดียวเนี่ยปลูกอ้อยนี่ สองรอบแค่นั้นครับต้องมาไถไม้ปลูกไม้เผาเผาแล้วเผาอีกไถแล้วไถอีกปลูกแล้วปลูกอีกอ้อยมันสำปะหลังหรือหยังก็ตามข้าวโพดหรือหยังก็ตามเนี่ย มันก็ในรายละเอียดมันก็มีความแตกต่างกันนะครับ
เอาอาจารย์เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
อ่าที่ Facebook เลยครับสุภีร์ สมอนา ครับ
ครับ
เดี๋ยวทางรายการเป็นขึ้นเนี่ยเบิ้งครับทักได้ครับ
อ้าว ผู้ใดอยาก
มาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
อืม
ผมมากินข้าวกินน้ำมานอนก็ได้แวะมานอนเออมาเอาบรรยากาศทั้งที่ก็ได้ครับ
ครับรับรองว่าผู้ใดมาแล้วนี่บ่อยากเมื่อแน่นอน <laughs>
<laughs> ก็มีหลายคนอยู่ครับมาแล้วขออยู่ต่ออีกได้ว่าเอาก็อยู่ครับบ่มีปัญหากินนำกันนอนนำกันมีหยังก็หาสู่กันกินอยู่นี่บ่มีอีหลีก็
อ๋อ
มีข้าวให้กินมีข้าวจี้จี้ให้กินก็แล้วกันล่ะนะ
ครับ ครับ
เออ
เอาโอเควันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์สุภีร์ สมอนานะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ